กูถามว่าเข้าใจไหม
ตรงทำกันเลย
หมดเวลามึงแล้วไอเด็กเหี้ย
แต่
คุยเลยอ่ะไอเด็กเหี้ยเดี๋ยวกูไต่แม่งเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูอุ้มต่อเรื่อยๆเดี๋ยวมึงโดนกูดักตู้อาวุธหายด้วย สวย
สวยสวยครับสวย
พี่ติดไปแล้วต่อไป
เหลือปืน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  ยัง
ไอ้รามไอ้ราม
พี่ยังไม่เก็บ
รอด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 
โอเคสวยรามเคสปืนเว้ยเคสปืนราม
ตอนนี้แหละพี่รามไอ้เหี้ยสวยเหี้ยเด็กใต้ทำพรื้นี่
สวัสดีครับวันนี้พบกับครูแจ็คกี้สอนโหนสนามบินนะคะบกอาบอาบ
แถวปั๊มมาที่หน้า
ล่วงล่วง
ข้ามมาเขานี่ละ
ล่วง
ต้องเล่นหรอกผมว่าไปเซตรอเพื่อนไหมตำรวจอ่ะ
กูโดนฮอแท็กกูโดนฮอแท็กกูโดนฮอแท็ก
ตำรวจดีไหม
ชุนพี่ถึงแล้วชุน
ไม่เล่นไม่เล่น
พี่ตั้มดี
ไอ้โดนฮอแท็กไอ้นั่นมันจะหมดนะ
พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้ม
ต่อไหนเพื่อนพูดต่อไหนตรงไหน
กูเล่นอะไรพี่รู้อยู่แต่กูน้ำมันจะหมดเหรอไอ้เหี้ยเอาไงดีวะ
เขาสะพานมีอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้ไอ้กูถามหน่อยที่คุกอะมีใครสลับรถให้กูได้ปะแล้วไปเติมน้ำมันหน่อย
มันได้หมดเลยรามมันได้หมดทุกคันแหละที่คุกอ่ะ
มึงแค่ไม้ถึงเพื่อน
พี่สินมาเขาตะบาพี่สิน
กูแค่โดน
เสาสี่มาหน่อยน้อยมากมาหน่อยมา
เฮ้ยสองสี่เตรียมรถหน่อยเร็ว
มากลับไปหมดดิ
สองสี่ร้อย
เทสลา
รอรอเสาสี่อยู่
เฮ้ยบางรามฟังกูนะมันมันมีไอ้วงส้มๆอยู่ตรงเสาสี่นะอย่าขับเข้ามา
ดีๆนะมึงดูดีๆนะ
เอาไอ้เหี้ยกูหลุดเฉยพอเอาแป๊บนึงนะ
ฉีกเลยบางรามฉีกเลยฉีกเลย
ไม่พี่รามตอนนี้รถรถพี่จะพังเหรอเนี่ยนะ
ไม่น้ำมันมันจะหมดเฉย
น้ำมันจะหมดใช่ไหมโอเค
เปียกเปียกอุ้มอยู่เหรอ
ไม่เปียกอุ้มอยู่ปะ
เปียกไม่อุ้มผมจะจะช่วยราม
ไม่เปียกไม่ไม่ฟังฟังใจเย็นเดี๋ยวโปโลไปคนเดียวมันไม่ได้มันไม่มีศพกูไปคนเดียวไม่ต้องไปนะกลุ่มใหญ่
มีฮอไป
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปเสียคนหมด
ไม่อะนะรีไว
ฮอไปตรงโพเหมืองโพเหมือง
เส้นเส้นอากินะพี่เส้นอากินะตอนนี้
เขาอากินะกำลังไปเขาอากินะ
เดี๋ยวรวมเนินนี่รวมเนินนี่มันมันดูบางมากมารวมนี่
ตกมาข้างล่างเลยว่ะพี่
ตรงเนี่ยตรงเสาสี่ตรงเสาสี่เลยตรง
มาเลยเสาสี่เนี่ยจิ้มหน้าเข้ามาเลย
พวกมันไล่ไล่กูอยู่นะ
ไอ้บอสอยู่ในวอลป่ะ
ตรงไหนแล้วพี่ต่อได้เลยครับ
อยู่พี่ตั้มอยู่
มีใครอยู่ในเมืองไหมมีใครอยู่ในเมืองไหมกูจะล่อมันเข้าไปหา
พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้ม
พี่ต้องมาตรงไฮเวย์อ่ะพี่ต้องมาไฮเวย์แล้ว
มึงช่วยพี่เกตหน่อยดิ
ช่วยพี่เกตหน่อยในเมืองใครอยู่ใกล้
ไอ้ฮัลโหลมึงมึงมารอตรงไฮเวย์ที่ไฮเวย์ใหญ่
ตามตามไปรอแนะนำเลย
ไฮเวย์ใหญ่พี่
ของเขาเค้กใกล้เอ่อแล้วนะโฟกัสนิดนึง
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ หลักหน่วยนะหลักหน่วยแล้วนะหลักหน่วยแล้วนะ
ใช่
เคสที่พี่ติ่นเคสของพี่ติ่นก็ใกล้เหลือ
หมูข้อหมูข้อหมู
ข้อหมูใช่ไหม
พี่อยู่พี่อยู่
พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้ม
พี่อยู่โพพี่อยู่โพหิน
พี่เกต
อยู่ไหนมาถึงยัง
ใช่ฮิโรชิ
สวยโปโลสวยมากโปโลบัฟไป
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ระวังนะโปโลออกแล้วออก
เออพี่มามาชนมันนี่มันแหลมอะไร
ไปเสาสี่กลับไปเสาสี่ก่อน
ฟังฟังแยกย้ายแยกย้าย
เดียว
เสาสี่มามา
เฮ้ยเริ่มนัวแล้วเริ่มนัวแล้วพอแล้วอย่านัว
เฮ้ยเสาสี่เอารถจุ่มเสาไว้คันนึงเอารถจุ่มเสาไว้คันนึง
โอเคชุนชุนตอนนี้อยู่ไหนพูดต่อเลยน้อง
แล้วมาลงมาหลัง
ถึงแล้วแท็กนะแท็กนะแท็กนะบนเขาเนี่ยแท็ก
เห็นแล้วเห็นแล้วขับไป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 
เอารถไปขับไปคันเดียวเองคันเดียวเองไอ้เพื่อนเสามึงใจเย็นอย่านัวชนตลอเสาสี่
ลงลงลงไป
คันเดียวเองคันเดียวเองตำรวจคันเดียวเอง
ให้กู
ตำรวจมาแล้วเนี่ยบัมนี่ตำรวจมา
ชุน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 
ชิวชิวชิวสวย
เอารถให้เพื่อนหน่อยดิเฮ้ยเพื่อนอยู่หน้าเฮ้ย
สวย
หน่อยชิวๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นชิวๆหน่อยใจเย็นใจเย็น
อย่านัวอย่านัวอย่านัว
ฮัลโหลโจโจ้
พูดทีละคนใจเย็นดิเสาสี่เนี่ยเฮียซีแฮบเนี่ย
เห็นป่ะตำรวจอ่ะชนออกเห็นป่ะเนี่ยคันเนี้ยชนเลยจับชนเลยชนเลย
เฮ้ยฮอฮอมาตามนะฮอมาตามนะถ้าอยากเอาชัวร์ต้องต้องประมูลนะพี่ชุนล้มอ่ะ
โทษครับโทษ
รอดไหมชุนรอดไหม
โทษผมครับตาม
รอดรอดไปแล้ว
เคสเคสพี่ชุนอยู่กับผมพี่ผมเห็นพี่ชุนล้มผมจบมา
โอเคโอเคสวยสวยฟอสวย
สวยมากต้องสวยมากเพื่อนสวยมากฮัลโหลฮัลโหลคนคนนึงคนขอขอมาขับมาขับเฮ้ยฟังหน่อยฟังหน่อย
พูดต่อลำ
พี่ติ๋นพี่ติ๋น
ขอขอคนนึงมาไปมาแถวไปแถวริมเลหน่อยได้ป่ะกูถ้ามันจะหมดไม่รู้จะถึงปั๊มไหมเนี่ย
ติ๋นพี่ติ๋นพี่ติ๋นมาเทศหน่อย
ขับมาคนนึงป่ะ
มาขึ้นประมูลฝากว่ะ
พี่ติ๋นพี่ติ๋นมาเทศพี่
เปลี่ยนเปลี่ยนช่วยลำก่อนไหม
มาคุกกว่าเดิมมาขึ้นเอเอมาขึ้นเอ
พี่วนพี่วนอยู่บนเขา
เสนอคนเดียวไปอ่ะนั่นเอง
อีวนอยู่เขาคุกแตกหนึ่งยาง
พี่ลากผมไปเองนะริมทะเลอ่ะ
แตกหนึ่งยาง
ห่อดิปกติสายห่อดิ
ช่วยคนช่วยคนแถวคุกก่อนดิ
ตีเอาเอาด้วงไปหน่อยเสาตีเอาด้วงไปหน่อย
มาขึ้นมาขึ้นเองมาขึ้นเองมาแล้วมาแล้วมาขึ้นมาขึ้นเองคันนี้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 ปังไปรถกบทำไมมันโดนยิงง่ายเฮ้ย
เปียก
เอาไงเอาไงใจเย็นใจเย็นเอาไงเอาไง
เพื่อนบ้านที่เพื่อนเรา
เพื่อนเปลี่ยนรถแล้วเพื่อนเปลี่ยนแล้วเพื่อนเปลี่ยนแล้ว
เออไอ้รามไอ้รามมึงยังไงไอ้ราม
เติมแล้ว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 
โอเค
เออ
ไอเปียไอเปียถ้าเกิด
พูดเรื่อยๆเลยก็ได้เพื่อนถ้ามึงไอ้เนี่ยเพื่อนรอ
พี่แฟนฟังนะถ้าโดนไล่บอกเลยนะรีบมาเลยฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลเพื่อน
พี่คิมเกมที่ไหนพี่คิม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฟังฟังฟัง
กูตอบกูตอบ
มันนี่บอสบอสจอดจอดจอดไอ้บอสจอดบอสจอด
เฮ้ยเพื่อนออกบอกเยอะเนี่ยไปไหนกันเนี่ย
พี่คิมเกมตรงไหนอ่ะใช่คิมเหรอปะ
คิมคิมเราคิมเรา
ไปตำรวจไล่แล้วพี่เซเร็วขึ้นขึ้นขึ้นมา
อุ้มหมอศพแล้วแล้วแล้วศพไปอยู่ไหนอ่ะ
ศพอยู่กับพี่ชุนแล้วไง
อ๋อโอเคฉกมาแล้วใช่เปล่าฉกมาแล้วนะชัวร์นะ
เซตเหมือนเดิมนะเซตเหมือนเดิมนะคนอุ้ม
เซตเหมือนเดิม
เข้าใจละ
เกมนะเมื่อกี้ใครเกม
คือศพ
ไอ้รีไวพูดต่อหน่อยรีไว
ศพอุ้มอยู่ถูกปะ
ว่าไงว่าไง
ศพของพี่คิมของพี่คิม
พี่เลวายพี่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 ต้องสั่งปุ๊บไว้พี่
ของกูของพี่ติ๋น
เนี่ยคือมึงมึงฟังกูนะตอนเนี้ย
ศพอยู่ที่พี่แล้วศพอยู่ที่พี่แล้ว
มึงไม่ได้ทำอะไรอะมึงมารวมเสา
ตัวนึงลงมาตัวนึงลงมาเรียนตายตัวนึง
บอสโดนห่อตามนะบอสโดนห่อตามไอเจ
มีฮอนะน้องมีฮอ
มันมันมันเหมือนจะต่อยอยู่อยู่อยู่
เดี๋ยวก่อนนะโรงพยาบาลทะเลทรายตัวหนึ่งคือศพที่ที่รอดอ่ะนะ
ใช่ใช่ตัวที่รอดใครเกมวะ
ไอ้น่าจะเป็น
ไอ้โคเวอร์ไอ้โคเวอร์ปะไอ้โคเวอร์ปะหัวชมพูอะหัวชมพูอะ
ไม่ไม่ไม่
โคเวอร์
ไม่พี่พี่คิมคือเขาเทรดแล้วเขาโดนเข้าใจปะ
โคเวอร์ไม่พอแต่พี่คิมไปเก็บตอนไหนวะ
ไม่ไม่ใช่เขตศพไงเมื่อกี้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สองซีดิ
ศพยังอยู่ใช่ไหม
แต่โคเวอร์ว่าจะเก็บแล้วทำไมไม่ไม่บอกไม่ไม่
ไม่มันมีศพรอดเนี่ยมีศพรอดเนี่ยไม่เกี่ยวกับเสาไอเทียดิ
อะไรเลย
ไอ้เพื่อนโฟกัสก็ไป
เอ็ม ดี
มันเข้าคุกมันเข้าคุกมันเข้าคุก
ไปเสาสี่ไปเสา
จัดเซตสี่เซตสี่คนพอเข้าคุกอ่ะสี่คนพอ
ผมมา
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาตรง
เซตไหนแจ็คเซตไหนแจ็ค
ไม่ไม่พี่ไอเซตคุกเข้าคุกพี่เข้าคุกไปเอามันต่อไง
มันเข้าคุกตัวหนึ่งนะไปเช็ดรอเลย
ขอซิประดังเบซาคนนึง
ไอ้เปียกเปียก
จะจุใจอ่ะพี่เกตพูดอะไรอ่ะ
ไอ้เพื่อนว่า
เปียกมึงบอกบอกพี่ตั้มมานี้ดิโชว์โง่ให้กูเห็นอีกแล้ว
อุ้มไปกับพี่วายมั่งอ่ะพี่วาย
กูกูกูอยู่กับไอ้บุ๊กลินกูอยู่กับบุ๊กลินมีใครอยู่ปะ
แล้ว
เดี๋ยวผมเข้าไป
ไม่ต้องไม่ต้องมาเยอะนะไม่ต้องมาเยอะเดี๋ยว
นะ จะเข้ารีบเข้าไปเลยเนี่ยมันนี่เดี๋ยวพอก่อนสัตว์
เดี๋ยวไม้เข้าไปเดี๋ยวไม้เข้าไปเดี๋ยว
เฮ้ยมึงฟังพี่นะถ้าเกิดเขามาชาร์จตรงเสาสี่มึงห้ามเล่นเด็ดขาดนะไปโฟกัสเน็ตเคสเพื่อนนะโอเคปะ
ไม้เข้าไป
เข้ามานะไม่ต้องไม่ต้องเข้ามานะ
พอแล้วนะในคุกพอนะ
เพื่อน
ไม่มีมีมีใคร
อ้าวอ๋อศพยังอยู่ โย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  อ้าว ศพยังอยู่ป่ะครับเหรอเห็นศพให้ผมป่ะ ศพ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 เนี่ยอยู่อยู่อยู่ เอ๊ะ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 กูบอกแล้วมึงอย่าทรยศกูไอ้แหนม กูบอกมึงแล้วว่ามึงอย่าทรยศกูเว้ย เวลามึงทรยศพี่มึงอะ มันเป็นอย่างเงี้ยแหละสภาพมึงอะ มันถึงเวลาที่มึงจะแพ้กูแล้วไอ้น้องเข้าใจปะ เข้าใจปะเนี่ยมันถึงเวลาที่มึงจะแพ้กูแล้วไอ้น้อง นะเข้าใจปะ กูถามว่าเข้าใจไหม
ลงทำกันเลย
หมดเวลาของมึงแล้วไอเด็กเหี้ย
แต่
คุยเลยอ่ะไอเด็กเหี้ยเดี๋ยวกูไต่แม่งเลยไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูอุ้มต่อเรื่อยๆเดี๋ยวมึงโดนกูดักตู้อาวุธหายด้วย ไม่เกินยี่สิบวิเนี่ยเออละ เพราะกว่าเราจะเซตเวลาก็นานอยู่ เนี่ยอยากแพ้สักครั้งไหมไอ้เหี้ยคุยทำให้กูแพ้ทีดิไอ้เหี้ยไหนอะเก่งๆไหนบอกหนีนอนอะมันหรือเปล่าวะที่หนีอะมันนะเปล่าวะคุยกระจอก
มีเคสเป้าเนี่ยใกล้ใกล้ประมาณยี่สิบยี่สิบสองนาทีนี่
พี่แจ็คของพี่แจ็คเออแล้วใช่ปะ
เออแล้วเออแล้วไอ้แหนมเออแล้ว
ตอนนี้ใครใครเคสใครยังไม่เอ๋อครับ
แหนมควบโคสายสี่
ของพี่ของพี่ใกล้เอ๋อแล้วใกล้เอ๋อแล้วของพี่สินยัง
เคมเอ้ยเมมหน่อยเมมหน่อยเมมหน่อยเมมเมมเคสที่เหลือหน่อย
ของพี่สินกับใครครับ
ใช่ไหม
เหลือเหลือเคสใครบ้างอ่ะ
ของกูของกู
ของพี่สินพี่เจษแล้วก็
ไปเสาสี่
สวยสวยสวยครับสวย
ของพี่สินไปแล้วต่อไป
เหลือปืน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 
ของพี่เจษจะมีเมโลถูกไหมครับ
ที่ไหนปืนไหนกัน
เหลือปืนไอ้ไอ้ลามเหลือยัง
เออไปแล้ว
ไม่มีปืนเมโลอีกตัวนะ
เป็นโล่อ่ะ
ก็ก็คือเหลือ
ยี่สิบกว่านาที
เหลือพี่เมโล
เอ้ยเอามาให้พี่เกดดิเมโลเมโลให้พี่เกดได้ปะเอามาให้พี่เกดได้ปะ
เมโล่มา
ตำรวจไม่ได้
เกมไปปะน่ะ
ชนไปเลยชนไปเลย
พี่พี่
โอเค
พี่แก๊สพี่แก๊สให้เจอไหนพี่เจอไหน
พี่อยู่ปั๊มบีซี
โอเคโอเค
ไม่
เห็นแล้วชนได้เลยนะ ไม่ว่าจะอะไรอะไรชนไปนะ
ค่ายทหารพี่แถวแถวค่ายทหารเขาเขาโอเค
มึงตัวปืนร้อยเต็ม
ใช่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 
ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะไม่ได้ดูอ่ะ
ตัวเหี้ยหรือเปล่าตัวเหี้ย